แบบตรงบ่อยอย่างนี้ถ้าตรงบ่อยอย่างนี้มันตามทัน
มันจะมีโค้งหนึ่งไว้ปราบตำรวจอยู่ครับ
ไปผิดไปสวยแค่นี้ก็จะหลุดแล้ว อย่าเลี้ยวแล้วดิฟดิ สวยจัดขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลยนั่นแหละสวยจัด ตามอยู่ตามอยู่ เมื่อกี้ต้องเลี้ยวนะ
ได้ครับจ่า
อะไรของมันวะเนี่ยไอ้เหี้ย
มั่นใจว่าเห็นหางไอ้เหี้ยแปลก
ถ้ามึงขับชนแบบเนี้ยไอ้เหี้ย มึงขับอะไรเนี่ยชนต้นไม้อีกแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย
แล้วมันหลุดแล้วลุง
เดี๋ยวมันก็ตามมึงทันไอ้เหี้ย มึงหงิดว่ะ
หลุดไปแล้วอาจารย์ตามไม่ทันแล้ว ยังไงอาจารย์อันเนี้ย
ขนาดขับชนให้หลายดอกเนี่ยไอ้เหี้ยยังตามไม่ทันเลย แต่พวกกูก็หลุดมึงไปด้วยแหละแต่กี้เนี้ยถ้ามึงกลับที่เดิมแล้วกูไม่เจอเด็ก็คือจบเหมือนกันแล้วนะ
มันปัดไงลุงไม่รู้ว่าผมก็ปรับขับปกตินะแต่มัน
ไม่มึงเวลาเหินนะมันจะเลี้ยวไม่ได้หมายถึงแบบว่าลงเหินปุ๊บอะเวลาจะขึ้นเนินอะห้ามเลี้ยวเลย ใช่ปะ
อ๋อ
คือสมมติจะมีเนินนิดนิดเดียวปุ๊บแล้วมึงเลี้ยวปุ๊บรถมันจะปัดทันทีเลยแบบเนี้ย
ไม่อะผมไม่เคยขับเทสลาไงขับไล่อย่างเดียว
แต่บิลลี่กูขับเองไอ้สัตว์
เอาลุงเขาหลุดเหรอ
อะไรนะหลุดหลุดหลุดคันนั้นหลุด
ไอ้เทสลาโอเค
ก็ได้ไอ้คันนั้นหลุด
เอาไอ้นี่เลยเอาไอ้บิลลี่เลยไอ้บิลลี่เลย
บิลลี่ผมขอขับนะครับบิลลี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วบิลลี่ผมขอขับนะ โอเคไหมบิลลี่
หน่อยครับ taser หน่อยครับ
เท taser หน่อยเท taser ให้คนละคน
ชอบจังเวลา
ไอพัดไอพัดแนบเป้าเลย
ได้ดิพี่ได้พี่สอง
แล้วขอขับได้ไหมพี่
มานี่สิ
แล้วขอขับได้ไหม
ได้มีคนสอบขับไปแล้ว
ไอ้อะ
เพราะว่าลุงว่าไอ้บิลลี่จะทำเวลาเร็วสุดแบบประวัติการเลย
เร็วสุดนี่ก็คือดีใช่ไหมอาติ
ไปดิไป
ใช่เร็วสุดก็คือดีสุด
มันจะ มันน่าจะใช้ปืนไอ้เนี่ย
เปิดดี เปิด
เอาล้อเดียวนะถ้าล้อเดียวคือ
ถ้าถ้าถ้ามันใช้ปืนไม่ได้ปืนบวกห้ามันนะ
คือหยุดเวลา
ถ้ามันใช้ปืนบวกห้า
ไม่มีไม่มีเก็บตู้ไปแล้ว
ไอ้รับถ้ามันใช้ปืนบวกห้ามันนะ
ว่าไง
มันมันมีมันมีเสียงไงมันมีเสียงเจ้าเจ้าเจ้า
เออมันจะมี
ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
ตำรวจมันดูให้
เอายังนะเอาแล้วนะสามหนึ่งสอง
เลย
อ่ะ มึงว่าไงวะ
จ่า
มึงว่าไงวะ
ตัวปุ๊บยิงเลย
จริงไวจริงไวจริงวิลลี่สุดยอดสุดยอดกูยังไม่เคยกูยังไม่กล้าทำเลยสุดยอดมึงเป็นเลยตำรวจอ่ะกูไม่เป็นไรไอ้เหี้ย
ว่าไงพี่ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
อะไรไม่เป็นไร
ตอนนี้ให้ออกตัวไปก่อนสิ
เออ
ขอโทษครับ
ไกลครับลุงไกล สี่ช่วงตึกครับ แปดช่วงตึก ไกลครับไกลไกล สี่ช่วงตึกครับ โอ้ยโอ้ยจ่าครับมีการยิงปืนบวกห้าเกิดขึ้นครับ
ไอ้เชี่ยบิลลี่ในขี้
ปืนบวกห้าซะแล้ว
เดี๋ยวเล่นทางตัวให้มันตามทันก่อน อยากให้มันเป็นนะ
หายครับหาย ตามมาเห็นหลังเห็นหลัง หลุดครับหลุด หลุดครับจ่า
เดี๋ยววนกลับไปก่อนให้มันเจอก่อน
หลุดหลุดแล้วครับ
มันหลุดแล้วเหรอ เห็นว่าเวลามันเจอเนินนิดเดียวมันดิฟเลยไวเทล่า
ใช่ครับดิฟเลยอะ
หลุดแล้วพูดออกไปเลยต่อเลย
ครับผมครับ
คนไหนคนไหนไปเอารถมาเลย
เอาก่อนเลยครับเอาก่อนเลยครับพี่
รถอยู่ไหนรถ
คันนี้มันยังไม่จูนอ่ะขอเปลี่ยนเลย
แล้ว
ไม่มันยังไม่จูนจริงๆวิ่งอยู่ร้อยแปด
ไม่ได้เฮ้ยสุดยอดจริงไม่สุดยอดไม่มึงสุดยอดมึงสุดยอดจริงๆเว้ยมึงยิงได้มึงยิงได้แม่นมากเลยเฮ้ยทำไมล้อเขาสะอาดเลยวะลมไม่ยังไม่ออกจากล้อเลยวะ
ไม่รถ
ไอ้วิลลี่
รถมันไม่จูน
รถมันไม่จูน
ไม่เกี่ยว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 
แล้วก็
กูยิงได้เลยสัตว์
แล้วก็ขออนุญาตแจ้งนะถ้าพี่กติกาใช้ปืนจริงยิงด้วยครับ
ใช่หรอ
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยจริงได้ไอ้เหี้ย
มึงให้
ไอ้เหี้ยจะไว้สัตว์
คุณผมไม่มีกระสุนเอาเขาเอาแจ้งความเท็จนะใครเนี่ย
เออทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ตำรวจดักอยู่ด้วยกันเนี่ยไอ้เหี้ยมึงคิดว่าตำรวจจะโกหกหรือไง
ตำรวจก็จะแก้ความเท็จมึงเหรอไอ้สัตว์
เขาปรับมาไกลมากกันลุงเอ้ย
อะไรอะ
พี่แรกลองเนี่ยมันยิงถึงไฟแดงเลยนะ taser อะมาใหม่
ไอ้เหี้ยละไอ้สัตว์พี่ taser หรือ M M หนึ่งเก้าเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยคู่นี้ว่ะเฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงคู่ไอ้เทเลริสวะอยากดู
พร้อมนะ พร้อมนะ พร้อมนะ
เทลาแบ็กโกจริงบอกเลย อุ้ยคนนี้ขับเก่งว่ะ อุ้ยตำรวจคนนี้ขับเก่งด้านหลังเนี่ย เราก็ใช้ความเร็วความความเร็ว ไอ้นี่ บอก เล่นซอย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 คนนี้คนนี้เลี้ยวเก่ง เล่นซอยไปเลย
ติดไปหนึ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงทำอะไรเนี่ย มึงทำอะไรเนี่ยมึงชะลอทำไมเนี่ยเพื่อนกันปะเนี่ย เออนี่มันตามทัน ถ้าถ้าถ้าไม่เลี้ยวหักอะตามทัน โอเคสวย
จ่าครับมีคนตายครับ จ่าครับ
ไอ้เหี้ยตายเลยสัตว์ ลุง มันตายเลยต่อหน้าต่อตาวะเลย
ไอ้เหี้ยหาจริงไอ้เหี้ยนี่หาจริงขับอย่างเก่งไอ้เหี้ยแต่ชนปั๊มตายสัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงขับเก่งนะไอ้สัตว์ แต่มึงชนปั๊มตายได้ไงเนี่ย
พยายามมันจะพยายามจะกินโค้งในไงแบบ
อ่า
ให้โค้งน้อยๆ
อ่าใช่ใช่กูเห็นอยู่
เอาใหม่เอาใหม่ได้ไหมครับ
ไม่ได้แล้วนี่มันก็พลาดไปแล้วไงไม่ได้กูยังไม่ได้เลยสัตว์ กูยังไม่ได้เลย มันมี
ไอ้เหี้ยแม่งขับรถอย่างเก่งอ่ะมันเลี้ยวเก่งอ่ะไอ้เหี้ยแต่ปั๊มระเบิดตาย
มึงพยายามกินเกินไปเว้ยกูว่าแล้วกูนึกในใจ
ผมตามไม่หลุดเลยพี่ถ้าไม่มีปั๊มอ่ะ
ก็ใช่ไงก็มึงเลี้ยวดีไง
เหี้ยมันก็เป็นอุปสรรคไงมันเป็นอุปสรรคไงมึงจะมาอ้างนี้ไม่ได้
ไม่ใครขับเทสลาพี่ตะกี้
เนี่ยตำรวจตำรวจ
ตำรวจตำรวจครับ
ครับอุ้มเลยครับอุ้มเลย
เพเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรหยุดมันได้ยกเว้นปั๊มจริงๆไอ้เหี้ยตะกี้เนี่ย
มีแค่ปั๊มอ่ะผมลง
ลุงบอกให้เล่นซอยผมไม่รู้จะเล่นซอยไหนผมเล่นซอยปั๊มนี่แหละ
ก็กูบอกแล้วว่าบอกมันเลี้ยวเก่งมึงเห็นไปได้สัตว์
จริง
เออไอ้เหี้ยขนาดเราขับเทสลาเราเลี้ยวมันจะเรายังหลุดมันไม่ได้เลย
มีแค่ปั๊มเท่านั้นแหละที่เอาพวกผมลงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเจอซอยปั๊มไปอ่ะตายห่า
พี่ไปหากินข้าวปั๊มเนาะ
ไอ้แล้วไม่มีใครยิงโตเลยเนี่ยเร็ว
พูดออกไปเลยเรามา
ไม่ไม่เดี๋ยวของของลุงแม็คผมหนีให้นะครับของลุง
ไม่เขายิงไปแล้วของลุงแม็คเขายิงไปแล้วครับ
ไม่นับไม่นับครับ
ไม่นับ
เทเซอร์อยู่ที่ผมครับ
จบไปแล้วมึงมาช้าไปแล้ววิลลี่เอ้ยมึงยิงไปแล้วไอ้สัตว์ลุงแม็คเขาไม่ยิงเองด้วยกูยิง
โอ้
ใช่กูนั่งอยู่เฉยๆตีเป็นคนยิง
เออกูยิงมึงจะร้องอะไรมึงจะร้องอะไร
ไม่เจอผมยังไม่เจอผม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เจนี่เด็กขี้แค้นนะ
ก็เรารอบสองไงเออไอ้เหี้ยใช้ปืนบวกห้าด้วยอย่างเหี้ยมึงนี่เหี้ยจริงไอ้สุพัฒน์
ไม่ผมไม่ได้ใช้
ไอ้สุพรรณนี่มันเคยอยู่ เอ็ม เค เค ปะ
ไม่สวยสวยสวยครับ
สามสองหนึ่งไป
ตามอยู่
มันไม่ได้มีปั๊มเดียวรู้
โอเคกันจัดไปเฮียเอาดีเอาดีโอเคมึงจบแล้วรถมึงติดเรียบร้อย
โทษทีโทษทีโทษทีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แล้วจะออกยังไงเนี่ยกูถามมึงมึงดันเอากล่องดิมึงใช้กล่องดิใช้กล่องได้ปะ
ฟาดเองฟาดเอง
ครับได้ได้
ใช้กล่องใช่ดีต้องให้เขานะตำรวจภาพเอง
ใช่
ถือว่าผมไม่หลุดถือว่าผมไม่หลุด
เอ้ยผมลงรถไม่ได้อีกนะ
พี่บูด้า
อะไรยางยังไม่
ตำรวจพลาดเองครับตำรวจพลาดเองผมไล่ไงเพราะผมไล่
ไอ้ก็บอกแล้วไงว่าเริ่มใหม่เดี๋ยวนับเวลาต่อ
ฮะ
เอ้าหายไปไหนวะอ๋อนะ
เอาอีกคนหนึ่งหายตกแมปปะเพื่อนผมน่าจะตกแมป
ไม่แน่ใจอะ
น่าจะตกแมปครับน่าจะตกแมป
น่ามาแล้วนะ
ฮัลโหลครับอันนี้ต้องนับเวลาต่อด้วยหรอ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ผมไปรู้นะอันนี้ตำรวจไอ้นี่นะ
อันนี้ต้องไปหน้าสอนอใหม่หรือว่าต้องยังไงครับ
ไม่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยแต่ว่าวันนี้พิเศษคือถ้าออกตัวปุ๊บสามารถยิงยาได้เลยอันนี้นะ
อ่าได้ครับ
เอ้ยอย่าชิดเกินชิดเกินตามตูดดิเออ
โอเคไปพิเศษ พิเศษแล้ว
แต่ก็ต้องสองอย่างไงลุง
ใช่เหรอต้องสองอย่างเหรอโอเค
โอ๊ยตำรวจชนครับตำรวจชนครับขออนุญาตซ่อมครับ กองหมดกอง
เอ๊
กระเป๋าอะไรครับ
แตกกันใช่ปะ
ไม่เขาเขาให้อีกอย่างหนึ่งเขาต้องยิงอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้นี้ตำรวจพลาดไปเหินไอ้นี่เหิน
มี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 ในมีในนี้ครับจ้ะมีในรถอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวจะมีศึกชิงเจ็ดเทพหรือว่าจักรพรรดิอ่ะแล้ว
เจ็ดเจ็ดเทพก่อนครับ
วันไหนอ่ะ
ไอ้จักรพรรดิเลยจักรพรรดิเลย
ใช่หรอวันไหนอ่ะวันไหนอ่ะ
ยี่สิบแปด
พรุ่งนี้ครับ
เชี่ยเอาดี จักรพรรดิคนใหม่หรอ สัตว์
ถ้ายางแตกอย่างหนึ่งก็สบายแล้วชิวๆแล้วดิ
อ๋อไลเกอร์กับ บี บี ซี ใช่ป่ะก็คือถ้าสู้คู่นี้ใครชนะก็คือได้เลยใช่ไหมจักรพรรดิ สัตว์ บี บี ซี มาแป๊บเดียวเองนะจะขึ้นจักรพรรดิแล้วหรอ แต่ผมมองว่าไลเกอร์ชนะว่ะ ผมคิดว่าไลเกอร์ว่ะ ผมคิดว่ายังไงก็ไลเกอร์ โอเค
ตาย
เป็นอะไรตาย
เขาพลาดสองรอบแล้วนะครับพี่แล้ว
แล้วของมึงเนี่ย
สามล้อ อันนี้คือผม
คือ บี บี ซี อะ fight เก่งเว้ยแต่ว่ายังขาดประสบการณ์เรื่องอุ้มอยู่แต่ไลเกอร์ทั้งอุ้มทั้ง fight ได้อะผมมองว่าไลเกอร์กินรอบนี้นะ
ใช่หรอยิงคนล่วงเลยหรือคนเหิน
เออมันเนี่ยงงเนี่ยผมยังงงอยู่เลย เลือดเต็มอะไรเต็ม
ผมผมไม่ได้ชนเอาอย่างงี้ เอาใหม่นะครับซ่อมหรือว่าไปต่อเลยอ่ะผมแตกเยอะอยู่นะ
ครับซ่อมครับซ่อมซ่อม
ไลเกอร์ลายบ้านหรอมันก็เป็นวิธีการเล่นของเขาอะเขามีพื้นที่บ้านที่ดีก็เล่นลายบ้านไม่แปลกหรอไม่ผิดหรอครับตำรวจก็ต้องบุกเขาให้ได้มันก็มีผลเสียที่เขาต้องโดนตำรวจบุกอยู่
โอเคพลาดเยอะแล้ว
โอเคเรียบร้อยจบ ไปตำสอนอเลย
ช้าช้ากว่าของลุงนะ
ไม่คู่อื่นมาเลย
หมดหมดแล้วใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวมีอีก
ขอบคุณมากครับ
ไอยพี่พี่ลีมันถึงเวลาของเราละ
โอเคเฮ้ยทำไมคันนี้แตกสองล้อเลยวะ
เออว่ะเขาผ่านมาเนี่ย
กูมาติดแอดดอปอ่ะ
พร้อมแล้วครับ รับใช้
คุณได้แจ้งผลเขาหน่อยดิว่า
ของลุงหนึ่งนาทีห้าสิบวิฮะ
มีคนยิงยางได้เหรอ
แล้วก็คู่ที่สองได้หนึ่งนาทีห้าสิบสองวิ
ของผมประมาณเจ็ดนาทีป่ะเมื่อกี้
เจ็ดวิเจ็ดวิ
จะที่อะไร
ก็ที่เหลือก็หลุดหมดเลยครับ
ใครใครที่สองพี่
ยิงไม่ได้อ่ะ
ใช่ยิงไม่ได้เลยครับ
มีคู่หนึ่งขับรถเก่งครับ แต่ชนปั๊มตายครับ
ใช่ครับ
โอ้โหพี่ย้ำผม
อายเขาครับลุง
กว่าวิลลี่ใช่ไหมลุงเก่งกว่าวิลลี่
เก่งกว่าเยอะ
รถไม่ฟังรถมันไม่จูนพี่แล้วพี่แกล้งผมอ่ะเอารถมาให้ผมไม่จูนขับอ่ะ
อันนี้มีส่วนนะของพูดตามตรง
แล้วงั้นค่าค่าคู่อื่นก็เดี๋ยวไปรอบหน้าแล้วกันครับ ผมรับแค่สิบคนก่อน
เอ้าเอ้า
งั้นพี่ขอเขาวัดหนึ่งหนึ่งเลย
พวกพวกผมขับฮอเก่งนะสปอร์ตจุดเป็นด้วยฟังไหม
อ๋อกูมีแล้ว
เรือมียังพี่
ตีก็ได้ ตีก็เก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดในไว้รอบหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวประกาศอีกรอบ
ปฏิเสธคุณเขาไม่ได้ปฏิเสธเราเขาไม่ได้ปฏิเสธ
ได้ใครอะรอบนี้ได้ใครอะ
นี่ไงคนที่ยิงล้อได้มีสองคู่สี่คนพอดี แล้วเราไปชนปั๊มทำไม
ไม่เป็นไรครับโอ้
อะไรวะไม่ได้เลยวะ
เจอหลังเล็กได้ครับ
ไม่ไม่พี่แลบผม
อะไร
แล้วพวกผมสองคนเหรอครับ
ผมแม้ถึงจะจะตามได้เจ็ดนาทีเลยนะอะไรทีเขาร้องเรียนอะไรอี
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับลุง
มาร์ตินฝากบอกเพื่อนด้วยนะ ทุกคนในแก๊งว่าวันที่สามเรื่องอาวุธนะ บางคนยังไม่ได้เข้ามาฟังอ่ะ แต่พวกที่ติดเรียนอยู่ก็ปล่อยไปก่อนเพราะมันติดเรียนเอาคนที่อยู่อ่ะ อยู่ประจำอ่ะพวกติดเรียนก็ไว้ก่อน
ได้ครับลุงได้ครับ
อืมเอาคนที่แบบว่า สมมติคนที่แบบมีทุลงทุระอย่างเงี้ยก็ไว้ก่อน
ได้ครับให้ให้แจ้งไหมครับลุงแบบว่ามาแจ้งไว้ว่าถ้าใครมีธุระก็แจ้งไว้ก่อนเลย
อ่าอ่าแจ้งไว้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 
ครับได้ครับลุง
แล้วก็เรื่องไอออกแก๊งอะให้แค่พักสล็อตไว้พอแบบขึ้นอาวุธแล้วค่อยไอ้นี่มาอีกทีหนึ่งแค่นั้นเองไม่มีอะไรเออ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ใช่เผื่อคนแบบไม่อยากเข้าแก๊งไม่อยากเล่นแบบแก๊งแล้วก็ให้เขาตัดสินใจอีกทีหนึ่ง
ได้ครับลุงเดี๋ยวตินย้ำให้ครับเรื่องนี้
พวกรถใครมาไว้สัตว์ อันนี้ใครวะเนี่ยบังเหรอไอเชอรี่ป่ะ
มันบอกมันไม่เข้าครับลุง
ทำไมวะทำอะไร
บอกมันจะนอนครับ
โอเค
ยูเป็ดบอกว่ายังไม่รู้ครับ
นะครับลุง
ว่าไม่รู้ทำไมลุงไม่มา
ไปที่ไหนเราก็ตื่นสองทุ่มบ้าไง
โอ้สองทุ่มพวกผมยังไม่เริ่มกันเลย
โอ้พวกมึงไปกันที่ไหนไปมึงไปทำอะไรไปไปอะไรกัน
ตำรวจอ่ะ
หาอะไรกินครับ
อ๋อไปกินข้าวกัน
สวัสดีครับ
เดินอันไหน
โอ้ลุงครับเดี๋ยวลุงจูนรถให้นั้นหน่อยได้ไหมครับลุง
เอามาดิคันไหน
เออเออต้องรอหลังรีแล้วครับกระเป๋ามันเปิดไม่ได้แล้ว
มึงจูนคันไหนเนี่ย
กบสองครับลุงที่เอาจากลุงมาเมื่อวานเลย
มึงจะจูนคันนั้นเหรอ
ใช่ครับลุงก็เอาไว้ให้คนในแก๊งเราอุ้มมาเวลามีตอรี่
อ๋อ จูนกบสี่ดีกว่าไหม
ผมไม่มีเงินซื้อครับลุงกบสี่นะ
บังเอากบสี่ปะขายต่อกูจะเอาเงินไปใช้หนี้ บัง
ครับ
เอากบสี่
ผมไม่ได้ใช้เดี๋ยวลุง
ดีนะพี่เลโคตรแรงอ่ะ
กูจะขายกูขายมึง มันขายกันยี่สิบล้านมึงเอาไปสิบห้าล้านก็ได้ เผื่อมึงจะไปขายต่อ
เลคุ้มพี่เลอะ
เพราะว่ากูจะเอาไปใช้หนี้ยี่สิบกว่าล้านไง เอาว่าสิบห้าล้านถ้าไม่เอาก็ กูโพสต์ขายกูก็ขายออกอ่ะพูดตรงๆเลย
พี่เลพี่เลคุ้มจริง
เพราะว่ากูเอากล่องประมูลมายี่สิบไงเมื่อวานอ่ะ
อะอะไรนะลุง
เพราะว่ากูจะไปใช้หนี้
พี่เลสิบห้าล้านถูกไหมพี่เลอะ
สิบห้าล้านนี่นับกล่องออกไปกล่องหนึ่งนะ กล่องจูนก็คือกูติดหนี้มึงอีกกล่องหนึ่ง กล่องหนึ่งกูติดหนี้มึงกล่องหนึ่งก็ถ้าจะเอาลดไปอีกอ่า สิบสี่ล้าน ไอ้สิบสามล้านแล้วกันสิบสามล้านก็รวมหักไปด้วยสองกล่อง สิบสามล้านเอาเปล่ากบสี่ ปลดหนี้กล่องจูนสองกล่อง
สิบสองได้ไหมลุงตังค์ผมจะหมดแล้วน่ะ ยังเหลือ
เฮ้ยสิบสองก็ได้นะ สิบสองก็ยังโอเคนะหักหนี้บังไปสองกล่องเอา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  เอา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 